ครับกราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านคณบดี อาจารย์นิรันดร์ท่านอาจารย์ที่ จิรวัฒน์ครับท่านผู้บริหาร สาธารณสุขในเขตสิบ ท่านผู้บริหารในจังหวัด นักวิชาการและก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ต้อง ขอแสดงความยินดีและก็ชื่นชมกับสิ่งที่ ผลงานที่ทางคณะแพทยศาสตร์ คณะแพทย์และสาธารณสุขได้เริ่มดำเนินการนะครับซึ่งจะส่งผลโดยตรง กับการทำงานในพื้นที่นะครับ วันนี้ผมต้องขอโทษอย่างยิ่งครับความจริงทีมงานตั้งใจมากนะครับวางแผนไว้อย่าง ชัดเจนว่าจะไป ลุยอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่ ผมไปบ่อยพอสมควรนะครับไปบรรยายไป ท่องเที่ยวไปไหว้พระนะครับแล้วก็ไปตรวจราชการตั้งแต่สมัยเป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเนี่ยนะครับ ครั้งนี้ก็ตั้งใจว่าจะไปนะครับจนกระทั่งเกิดโอไมครอนอย่างที่ทราบกันนะครับทำให้ ทุกอย่างเปลี่ยนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดครับว่าสถานการณ์มันมีไดนามิกตลอดเวลามีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำวันนี้ที่รู้วันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่จะทำในวันพรุ่งนี้นะครับและสิ่งที่ท่านทำเป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยซึ่งผมพยายามที่จะเรียนอยู่เสมอว่าเราต้องการให้งานวิจัยระบบสาธารณสุขและงานวิจัยทางด้านสุขภาพเนี่ยเป็นตัวกำหนด แนวทางนะครับไม่ได้เป็นผู้นำในแนวทางนะครับท่านผู้บริหารมีหน้าที่ต้องเอาองค์ความรู้ที่เราสังเคราะห์ได้ข้อเท็จจริงที่เราหาได้ปัญหาอุปสรรค และสิ่งที่เราคิดว่าจะเสนอแนะได้ไปพิจารณาแล้วก็เอาไปดำเนินการเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่นะครับ ถ้าผมเรียนสั้นๆว่า ในระยะของการเกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย งวงวงการวิจัยทั้งประเทศเนี่ยนะครับก็สารวนสารเกอยู่กับเรื่องการให้ทุนวิจัยนะครับเพื่อจะตอบปัญหาซึ่งมีทั้งปัญหาในระยะสั้นที่ต้องการเดี๋ยวนั้นปัญหาในระยะกลางปัญหาในระยะยาวในอนาคตเนี่ยนะครับว่าว่าจะแก้กันอย่างไรนะครับโดยหลักๆเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆแล้วกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านนโยบายในภาพใหญ่ อันนั้นก็คือเรื่องของการที่เราจะคุยกับทางกระทรวงละครับว่าท่านจะกักตัวกี่วันท่านจะเปิดให้ชาวต่างประเทศเข้ามาไหมท่านจะ คิดว่าจะต้องทำ เอ ที เค ที่สนามบินเหมาะหรือไม่เหมาะความเหมาะสมเป็นอย่างไรเคอร์ฟิว จะเคอร์ฟิวต่อหรือไม่นะครับความจริงหลายข้อเสนอที่เราทำในช่วงนั้นเป็นการ response ต่อสถานการณ์เนี่ย ก็ก็ได้ถูกนำไปใช้นะครับไม่ได้หมายความว่าเราไปสั่งนะครับเราเพียงบอกว่าเคอร์ฟิวเนี่ยเราไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนมาแล้วนะครับถ้าท่านทำต่ออีกสองอาทิตย์เนี่ยระเบิดแน่คงไม่ไหวแน่นอนนะครับเพราะว่าประชาชนเนี่ยอึดอัดและ transaction ของการค้าขายก็ไปไม่ได้รัฐบาลก็ผ่อนคลายเคอร์ฟิวออกมา เราเคยตั้งเป้าว่าเอาละเราดูสถิติที่เข้ามาแล้วนะครับ กักตัว เจ็ดวันกักตัวสิบสี่วันปรากฏว่ากักตัวผมสรุปง่ายๆว่ากักตัวเจ็ดวันเนี่ยจะหลุดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กักตัวสิบสี่วันหลุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็ตั้งความหวังว่าเอ๊ะถ้างั้นไปกักทำไมตั้งสิบสี่วันเพราะผลที่ได้เพิ่มมานิดเดียวเรากำลังจะเสนอให้กระทรวงบอกว่าลดการกักตัวสิบสี่วันเหลือเจ็ดวัน เกิดเบต้าขึ้นมาครับเอาเอาเกิดแตกคลัสเตอร์ที่ที่สมุทรสาครทุกอย่างกลับกลับมาเหมือนเดิมนะครับท่านนึกออกไหมครับเกิด เบต้าเข้ามาก็มีการ ก็มีการ แพร่ที่เร็วขึ้นมีความรุนแรงมากขึ้นมาตรการก็ต้องกระชับมากขึ้นพอเกิดโอไมครอนขึ้นมาสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนอีกแล้วติดได้ง่ายขึ้นนะครับความรุนแรงลดลงขณะที่ภูมิคุ้มกันในประเทศได้มากขึ้นอันนั้นเป็นองค์ความรู้หลักๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย เราจะใช้วิชานักวิชาการในในกรุงเทพหรือในสถาบันใหญ่ๆนะครับในการดำเนินงาน ส่วนที่สองเนี่ยคือองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขโดยเฉพาะเลยนะครับก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวัคซีนนะครับ จะฉีดสวอบวัคซีนดีไหมจะฉีดห่างกันกี่เข็มจะฉีด epidermal ดีไหมเพื่อจะประหยัดวัคซีนนะครับควรจะทิ้งระยะห่างเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่สวรส และก็สถาบัน พี เอ็ม ยู ทั้งหลายเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนะครับ เรายืนยันว่าการฉีดสวอป ยี่ห้อวัคซีนเนี่ยเกิดประโยชน์การ การทำ booster เป็นสิ่งจำเป็นนะครับชัดเจนว่าขณะนี้ไม่ว่าจะฉีดอะไรก็คงต้อง booster และถ้าเป็นไปได้ก็ต้อง booster ด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับที่จะพบความชัดเจนว่าจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้จริงๆนะครับอันนั้นเป็นส่วนที่สองของการวิจัย ส่วนที่สามเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งซึ่งท่านกำลังทำก็คือการลงไปดูคนที่ทำงานหน้างานจริงๆครับ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือเรามีปัญหาอยู่สองสามเรื่องนะครับก็คือความเรื่องแรกก็คือความเข้าใจ อย่างถ่องแท้ในนโยบายซึ่งเกิดขึ้นที่กระทรวงสาธารณสุขแน่นอนครับมีท่านผู้ตรวจราชการท่านสาธารณสุขนิเทศท่านแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล ที่ท่านสาธารณสุขอำเภอที่จะกระจายเอานโยบายเหล่านี้ลงไป แต่ข้อเท็จจริงครับท่านต้องยอมรับครับว่าที่หน้างานจริงๆ เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติกับคนไข้จริงๆ อาจจะไม่ทราบ หรืออาจจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ หรืออาจจะมีภาระงานมากเกินไป จนกระทั่ง ไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อนโยบายอย่างนั้นได้ หรืออาจจะขาดทรัพยากรที่จะให้จริงๆนะครับ หรือการสนับสนุนโลจิสติกอาจจะไม่เท่าทันไม่เพียงพอ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นปัญหาซึ่งเราเชื่อว่าเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นการที่ทางคณะแพทยศาสตร์และสาธารณสุขของม อุบลเนี่ยเอาไปทำเนี่ยก็จะเป็นตัวสะท้อนให้เราเห็นครับ ว่าในพื้นที่จริงๆเนี่ย นอกจากจะมีปัญหาอย่างที่ผมเรียนแล้วก็คือปัญหาการ cascade ของนโยบายการสนับสนุนลงมาแล้วก็ตาม ยังมีปัญหาเฉพาะพื้นที่ครับเป็นพื้นที่ชายแดนมีแรงงานต่างชาตินะครับซึ่งซึ่งถ้าพูดถึงแรงงานต่างชาติหรือคนต่างชาติเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่รัฐบาลไทยได้ breakthrough เรื่องของการให้การรักษาพยาบาล เมื่อก่อนนี้บอกว่าไม่ได้งบประมาณประเทศไทยทุกบาททุกสตางค์ต้องใช้กับคนไทยเท่านั้น ปรากฏว่าถึงวันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกครับที่รัฐบาลยอมรับแล้วว่า มันไม่เพียงพอครับการที่จะฉีดวัคซีนเฉพาะคนไทยเนี่ยไม่สามารถป้องกันคนไทยได้เราไม่มีทาง safe เราไม่มีทางปลอดภัยถ้าคนที่เดินอยู่ข้างข้างข้างเราเขายังเป็นโรคอยู่นะครับอันนี้ก็ก็เป็นแนวทางที่ที่เป็นพัฒนาการเพราะฉะนั้นการศึกษาโดยพื้นที่หน้างานและตอบปัญหาของหน้างานพร้อมทั้งส่ง ปัญหาที่จะสะท้อนกลับไปยังส่วนกลางครับว่าไอ้ที่สั่งสั่งมาน่ะมันทำไม่ได้เพราะอะไรผมยกตัวอย่างเลยนะครับไม่อยากจะพูดให้รุนแรงแต่ว่าท่านต้องยอมรับครับว่าผมทำงานร่วมกับสปสช แล้วผมก็ถูกโทรศัพท์ถามทุกวันจาก คนรู้จัก ลูกศิษย์อาจารย์ลูกน้องเก่าพอติด รัฐบาลบอกว่า ได้ เอ ที เค positive ไม่ต้องทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพราะโอไมครอน หนึ่ง เอ ที เค มีประสิทธิภาพดีพอ สอง โอไมครอนมีอาการรุนแรงไม่มากนักนะครับ สาม คนส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนแล้วเชื่อว่าอัตราการเสียชีวิตจะไม่เยอะแม้กระทั่งอัตราการ admit ก็จะไม่เยอะไม่อยากให้ admit ที่โรงพยาบาลเพราะจะทำให้ไป occupy เตียงโรงพยาบาลทำให้คนไข้ที่ที่จำเป็นจริงๆก็คือพวก ที่ที่มีความเสี่ยงอายุมากอย่างผมพวกเป็นความดันน้ำหนักตัวเกินโรคหัวใจเนี่ยจะไม่มีที่อยู่ ก็บอกไปอย่างนั้น แล้วก็ให้ไปขึ้นทะเบียนเสีย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับชาวบ้านไม่รู้จะไปขึ้นทะเบียนที่ไหนเลยครับ ไปที่หน้างานเด็กเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลก็บอกว่าจะมาขึ้นทะเบียนอะไรฉันทำงานวันๆฉันก็มีเวลาอยู่แล้ว ถูกไหมครับผมทำงานร่วมกับสปสชผมก็คุยกับท่านเลขาสปสชท่านบอกเอา ที่ทางที่ดีที่สุดเลยนะครับโทรมาหนึ่งสามสามศูนย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทรมากลับมาบอกผมว่าโทรหนึ่งสามสามศูนย์ กว่าจะติดเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมงและมีหลายคนโทรไม่ติดบางคนโทรติด หรือได้รับการติดต่อกลับมาสามวันหลังจากนั้นนะครับเพราะว่าสายที่เข้าเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น สาย คนที่รับเนี่ยใช้คน สามสี่ร้อย คนแล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะรับได้หมดหรอกครับรับได้เต็มที่วันละ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างมากนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ เราอยากรู้ครับว่าโอไมครอนที่กำลังจะมาถึงก็โยงไปเลยนะครับมีคำถามว่าแล้วแล้วใน ส่วนต่อไปเนี่ยถ้าจะทำวิจัยเนี่ยควรจะวิจัยอะไร นะครับคำตอบอยู่ที่คำถามของท่านครับขณะนี้ท่านคิดว่าการบริหารจัดการโดยนโยบายการให้ เอ ที เค แล้วไปอยู่ที่บ้าน นะครับส่งฟ้าทลายโจรให้ไปส่งยาแก้ไข้ให้ไปส่งแม้กระทั่งอาหารสามมื้อให้ไปเนี่ยอันที่หนึ่ง มันมันทำได้จริงหรือเปล่า นะครับการสนับสนุนไปได้จริงหรือเปล่าใครจะเป็นคนคนทำบทบาทของแต่ละส่วนจะเป็นอย่างไรทางจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดจะทำจะต้องมีหน้าที่ตรงไหน องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะมีหน้าที่ตรงไหนโรงพยาบาลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดควรจะมีหน้าที่ตรงไหน ต้องยอมรับครับว่าส่วนกลางก็ก็อาจจะยังมึนงงว่าเอ๊ะแล้วเราจะเราจะจัดการเรื่องอย่างนี้อย่างไรในพื้นที่ นะครับหลายท่านคงเข้าใจผมตอบผมเองอยู่ใกล้ชิดนโยบายผมยังยอมรับเลยครับว่าสิ่งเหล่านี้ยังเป็นปัญหาอยู่ครับ ยังเป็นปัญหาจริงๆยังไม่รู้ว่าจะจะ ต้องบริหารจัดการอย่างไรการสนับสนุนควรจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างคำถามวิจัยที่อาจจะเกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่เขตสิบในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับ วันนี้คุณหมอเจเรดรจุไรรัตน์ก็ก็อยู่ก็ลองลองดูแล้วกันนะครับว่าจะประสานกับท่านถ้าจะถ้าจะมีงานวิจัยต่อไปมีข้อแม้อยู่สองอย่างเท่านั้นเองครับอันที่หนึ่งต้องมี โอ เค อาร์ ที่ชัดเจนมีคำถามวิจัยที่ชัดเจนแล้วก็ท่านต้องต้องต้องตอบผมได้นะครับว่าท่านทำแล้วเนี่ยท่านจะให้คำตอบอะไรนะครับอันที่สองก็คือต้องเร็วครับเพราะว่าตอนนี้ผมโดนจี้จากหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานใหญ่ที่ให้ทุนวิจัยเนี่ย ทุกอย่างจะต้องทำให้จบในเวลารวดเร็วซึ่งซึ่งผมก็เถียงตลอดนะครับว่าไอ้โควิดมันไม่ได้คุยกับ สำนักงบประมาณเลยมันไม่เคยสนเลยครับว่างบประมาณจะข้ามปีงบประมาณหรือไม่ข้ามปีงบประมาณมันก็ไปมันเรื่อยสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือว่าจะมีการกลายพันธุ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ข่าวดีลึกๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเรียนรู้จากปีหนึ่ง เก้าหนึ่งแปด เมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะครับตอน Spanish Flu ซึ่งระบาดไปทั่วโลกเช่นนี้และมีผู้เสียชีวิตสูงขนาดนี้เนี่ยนะครับไม่มียาไม่มีวัคซีนนะครับแต่โรคสงบไปในสองปีครึ่งถึงสามปีเนี่ยจบทุกอย่างนะครับ เอ่อเหตุผลหนึ่งที่ที่ผมคิดเองนะครับห้ามเอาไปอ้างเองก็คือว่าไวรัสมันก็ฉลาดพอที่รู้ว่าถ้ามันทำคนตายทั้งโลกเนี่ย มันก็อยู่ไม่ได้ครับไวรัสมันก็ต้องอยู่ในตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นในที่สุดมันก็ต้องประคองพาราไซต์ที่ดีเนี่ยต้องไม่ทำลายชีวิต host ครับมันจะต้องประคองเพื่อจะอยู่ด้วยกันโดยสรุปก็คือในที่สุด โควิด สิบเก้า ก็จะก็จะปรับตัวให้อยู่กับคนในโลกนี้ต่อไปแล้วก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับ ไข้หวัดใหญ่สาย สองพันเก้า เช่นเดียวกับฟลูเช่นเดียวกับ แม้กระทั่ง เมอร์สนะครับหรือซาก็ตามนะครับในที่สุดมันก็จะก็จะอยู่แอบแฝงอยู่ในเราปีหนึ่งก็จะท่านคงทราบนะครับว่าทุกปีในโลกยังมีคนตายจากไข้หวัดนกยังมีคนเสียชีวิตจากจาก ไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า นะครับยังมีคนตายจากอีโบลาอยู่ประปรายนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าในที่สุดทั้งสองฝ่ายอยู่กันได้อยู่ในสมดุลแล้วเราก็เราก็เรียกอันนี้ว่าโรคประจำถิ่น นะครับก็มีคนถามบอกเอ๊ะต่อไปจะไม่รายงานแล้วเหรอ ก็ก็คำตอบมันก็ตรงไปตรงมาครับเมื่อไหร่ที่เป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็คงไม่มารายงานเพราะว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็คงต้องรายงานว่าวันนี้ อุบลราชธานีมีผู้เป็นโรคอุจจาระร่วงกี่คนเป็นไข้หวัดกี่คนเป็นนิวโมเนียกี่คนซึ่งโรคเหล่านี้เนี่ยเราไม่เอามารายงานครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำเนี่ยมันมีเหตุมันมีผลอยู่ในตัว นะครับก็อยากจะอยากจะสื่อสารให้ให้เข้าใจด้วยว่า งบประมาณไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ครับเพราะว่าจ่ายมาแล้วเยอะแต่ว่าการที่ที่ไปทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำใน เอ ที เค ซึ่งมีความแม่นยำค่อนข้างสูงและคำถามที่จะต้องถามคือ อาร์ ที พี ซี อาร์ positive กับ อาร์ ที พี ซี อาร์ negative การรักษาต่างกันไหมคำตอบคือไม่ต่างกันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผลออกมา ไปบวกหรือลบแล้ว สิ่งที่จะทำต่อไม่ต่างกันเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาทำครับ งั้นคำตอบของผมวันนี้ก็คือว่า ท่านต้องเอาสิ่งที่ท่านสังเคราะห์ได้วันนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟัง ให้ทุกคนทราบว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนแล้วก็จะเอาไปปฏิบัติต่อไปอย่างไรไม่ต้องเอาไปร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ถ้าท่านท่านฟังวันนี้แล้วท่านยังกลับไปปฏิบัติเหมือนเดิม มันก็เสียเงินเปล่าเสียเวลาเปล่ากันทุกฝ่ายนะครับมันอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรจะไปเอาสิ่งที่ได้เนี่ยไปปรับปรุงพัฒนางานส่วนงานวิจัยที่จะต่อเนื่องต่อไปสำหรับโควิด สิบเก้า ไอ้เรื่องนโยบายใหญ่ก็ก็ยกให้ทางกรุงเทพเข้าไปเรื่ององค์ความรู้เรื่องการฉีดวัคซีนก็ก็ยกให้สถาบันที่เขามีความพร้อมเรื่องเรื่องแลบเรื่องบุคลากรทำไปนะครับ การพัฒนาวัคซีนก็กำลังทำกันอยู่นะครับถามว่าแล้วแล้วพื้นที่ทำอะไรแน่นอนครับพื้นที่ก็ หาทางการบริหารจัดการในพื้นที่ในกรณีของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ โอไมครอน นะครับมันจะสามารถได้คำตอบขึ้นมาเพื่อจะใช้ในพื้นที่ของท่านหรือจะ generalization ไปใช้ทั่วประเทศก็ได้ขณะเดียวกันสิ่งที่อยากได้ก็คือ ก็คือสิ่งที่หน้างานจะตอบกลับมายังผู้ให้นโยบายส่วนกลาง ผมพูดได้ครับเพราะผมพูดในเชิงวิชาการผมไม่ได้พูดโดยการบอกว่า ลูกน้องในพื้นที่ต่อว่าปลัดกระทรวงต่อว่าอธิบดีว่าให้ทำไม่ได้ไม่ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่เราค้นพบในเชิงวิชาการซึ่งเราสามารถนำเสนอได้ครับ ฉะนั้นผมก็ขออนุญาตใช้เวลาพอสมควรในการที่จะสรุปให้ท่านฟังว่าสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่สวรสทำและสิ่งที่ทิศทางของประเทศไทยจะไปเป็นอย่างไรนะครับก็ขออนุญาต กล่าวคำเดียวกับท่านผู้ว่าการจังหวัดแต่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเมื่อสักครู่ว่าขอให้การประชุมนี้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกท่านจะได้ นำความรู้และร่วมกันพัฒนาทำงานร่วมกับสวรสต่อไปครับขอบคุณมากครับ